ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาผ่อต้นลำไยเนาะสวนลำไย อันนี้ออกใบชุดที่สองแล้วครับ นี่ ชุดที่สองมีแมลงมากินใบโดย มีน่าจะเป็นตัวหนอนเนาะหนอนคืบอันเนี้ย นี่ ใบอ่อน ไอ้ต้นที่บอกออก เตี้ยก็มีเนี่ยออกใบ ชุดที่สอง อันต้นนี้ก็บอกออกเตี้ย ติดหน้าน่าจะออกแล้ว ต้นนี้ เริ่มแทงออกมาเนาะ อันนี้ พอต้นนี้เนาะ ต้นน้อยนี่ออก นักเลยเพื่อนนี่ต้นน้อยนี่ โอ้ อัน ตัวหนอน กินใบ เนี่ย โอ้อันนี้นี่ นี่เลยนี่กินใบ เนี่ย กินใบลำไยเนาะ ตัวเป็นอีนี่ หนอน น่าจะมีแมง มากินเมื่อคืนโดยเนาะ เนี่ยพอหอยนี่ ต้องมาฉีดยาฆ่าแมลงแล้วครับ ฆ่าแมลง ฮอร์โมนตัว ตอนนี้ก็เริ่มออกแล้ว โอ้ใบหายไปจะนักแล้ว นี่ ไอ้ที่ออก ชุดที่สองนี่ จะหลายต้น บอกออกเตื้อก็มีจะนักอยู่ โอ้อันนี้จะ ต้องมาฉีดยาฆ่าแมลงแล้วครับ มาพูกก็คือนี่เนาะ ครับครับ คลิปนี้ก็ ไม่ก็นอ ครับผม ครับสวัสดีครับกดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ ครับผมสวัสดีครับ